ผัวเก่าคนนี้ ทุกวันยังคือทอดเจ้า ยังคือเก่าบ่ท่านมีไผ
เสียงเฮียเฮีย
ขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนนะคะ อืมบอกได้เลยว่าไม่ต้องปรุงก็ยังได้นะ ใช่ค่ะขึ้นสี่สิบโล
รู้สึกยังไงบ้าง
เจอคุณแม่ ผัวเก่าคนนี้นานทุกวันยังคือหอดเจ้า
เสียงเฮียเฮีย
คุณร้องเพี้ยนค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับวันนี้ไอมาตามรีวิวอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวผัวเก่าที่ตลาดนัดเจเจเมืองกาญจนบุรีค่ะเป็นร้านของน้องปอมปาร์เกอร์นะคะก่อนหน้านี้ไอเคยมาชิมดูแล้วมันอร่อยก็เลยอยากมารีวิวให้ทุกคนดูทุกคนดูไม่ไม่ปังไหมมาละแบบยั่วเออ signature ของไอเองไอจะเอามาละอันนี้มากินกับก๋วยเตี๋ยวของน้องปอมค่ะป่ะเดี๋ยวไอจะพาทุกคนเข้าไปดูค่ะว่าข้างในเป็นยังไงตามไอมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องปอมค่ะอันนี้ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อไมค์ใหญ่มาก
เป็นยังไงบ้างปังมากเห็นเขาเอาไปรีวิวใน
ครับ
TikTok ก็เลยได้ตามมารีวิวให้ทุกคนดูค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะดูในส่วนของวัตถุดิบต่างๆคือน่ากินมากปกติคือบอกได้เลยว่าน้ำซุปหอมมากหอมยันไปถึงบ้านไอที่พฤกษาการ ที่วังสารพีอันนี้เวอร์ไปไหม อ่ะขอสัมภาษณ์น้องปอมหน่อยค่ะที่ไปที่มาของร้านนี้เป็นยังไงถึงได้มาทำ
โอ้โหก็ไม่มีอะไรเลยครับชอบอย่างเดียวครับก็เลยชอบการครับ
อ่าก่อนที่น้องปอมจะมาดังใช่ไหมคะทุกคนค่ะก็คือน้องปอมขายก๋วยเตี๋ยวที่ไอแอบเห็นอยู่ใน TikTok มีคนเอามาลงและล่าสุดตอนนี้ก็คือมีคนติดตามสองล้าน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ สามล้านสี่ครับ
สามล้านสี่แล้วค่ะทุกคนค่ะอาตบมือหน่อยค่ะปังมากปังไม่ไหวมาทุกคนค่ะเดี๋ยวไอซ์จะพาทุกคนมาชิมนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวผัวเก่าค่ะผัวเก่าคนนี้ ทุกวันยังคือทอดเจ้า ยังคือเก่าบ่ท่านมีไผ
เสียงเฮียเฮีย
มาวันนี้พี่ไอซ์เอาเป็นเส้นเล็กพิเศษสองไปเลยค่ะเพราะว่าจะชิมแบบปรุงแล้วก็ไม่ปรุงเห็นเขาบอกว่าไม่ปรุงก็อร่อยแต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าพิกัดอยู่ตรงไหนเอ่ย
จัดไป พิกัดอยู่ที่ตลาดนัดเจเจกาญจนบุรีนะครับร้านอยู่ทางด้านหลังตลาด
หรือจะเป็นหน้าสถานีรถไฟค่ะทุกคนค่ะหรือเข้าไปที่เพจก็ได้ร้านก๋วยเตี๋ยวผัวเก่าน้องปอมปาร์เกอร์ค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะและสำหรับร้านข้างๆก็เป็นร้านเก่าที่ไอซ์เคยขายยำนะคะแต่ตอนนี้ก็คือเซ้งกิจการให้พี่สาวทำแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีเวลาค่ะส่วนมากเวลาของไอซ์ก็คือตั้งวงตั้งวง <laughs> ก็เลยไม่มีเวลาทำให้พี่สาวสานธุรกิจต่อแต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมสูตรเดิมทุกอย่างบริหารเหมือนเดิมหมดพนักงานเดิมค่ะสำหรับใครที่แวะมาร้านก๋วยเตี๋ยวน้องปอมก็สามารถแวะมาร้านยำของมาดามตำยำยั่วได้นะคะเอเออนี่ค่ะหน้าหน้าตาของเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ เหมือนไอซี่ไหมคะ
<laughs> เป็นญาติกันค่ะมาดามแบบว่ามีมีสามีต่างชาติใช่ไหมแบบรวยมากรวยแล้วก็ยังอยากรวยอีกก็มาขายยำค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็เป็นมือตำระดับประเทศเลยก็ว่าได้รองจากแม่ตอกแตกค่ะน้องตะวันบุญรักษา เออ ในส่วนของวัตถุดิบก็สดใหม่ทุกวันนะคะเพราะว่าสั่งตรงจากมหาสมุทรอินเตอร์เดียนนะคะในส่วนของเครื่องปรุงต่างๆค่ะสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวอันนี้ไม่ได้อวยนะคะมาทุกคนค่ะในส่วนของก๋วยเตี๋ยวของไอก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามากินกันได้เลยค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับก๋วยเตี๋ยวผัวเก่านี่ทุกคนดูความเส้น ยืดเหนียวนุ่มนะคะเดี๋ยวไอจะมาชิมให้ทุกคนดูค่ะว่ารสชาติจะเด็ดไหมขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนนะคะ อืมบอกได้เลยว่าไม่ต้องปรุงก็ยังได้นะรสชาติมันจะมีความแบบว่าหวานๆนัวๆเผ็ดๆปลาแรมนิดนึงเอาตรงๆเด็กมากินน่ะแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลยผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ อืมอร่อยอร่อยสำหรับถ้วยนี้ไอจะกินแบบไม่ปรุงนะทุกคนสำหรับร้านก็จะมีในส่วนของบุฟเฟ่ผักด้วยนะคะแต่มาละไอเตรียมมาเองค่ะเพราะว่าเป็นไมไอ อาอากินพูดมาก หืม ผักโหระพาใบใหญ่มาก เส้นเหนียวนุ่มวัตถุดิบดีเอาตรงๆเลย หืม อ่ะ ลูกชิ้น มีความเด้ง ไม่ปรุงก็อร่อยทุกคน ขออนุญาตสัมภาษณ์ผัวเก่าหน่อยอีกพ่อค้าคนหนึ่งเจ้าของร้านเจ้าของร้านไปเลย <laughs> น้องสงกรานต์ทุกคนน่ารักมากฝากน้องด้วยตอนนี้มีช่องไหม
มีครับผม
ช่องอะไรเอ่ย
ก็มี TikTok แล้วก็ Instagram
อืมชื่อน้องสงกรานต์ทุกคนน้อง ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะขึ้นสี่สิบโล
รู้สึกยังไงบ้าง
เจอคุณแม่มีความรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกกับว่าอิ่มเอมกับน้ำหนักมากตอนนี้เราเลือกทางเดินที่จะกินแล้วน้ำหนักขึ้นไม่เป็นไรรวยแล้วค่อยลด
ร่อยไหมครับ
อ่ามาแล้วนี่เจ้าขอ้งร้านตัวจริงก็มาแล้วน้องปอมปาร์เกอร์นะคะ
โอ อันนี้อันนี้ของแถมเหรอเอาไม่เอาโอ้
อันนี้เอามาเองห่อมาเอง
โหอร่อยเลย
อร่อยดู
อร่อยไหมครับ
แบบไม่ต้องปรุงเลยเดี๋ยวขอปรุงบ้างดีกว่าน้ำปลาเหยาะนิดนึงแทบจะไม่ได้ปรุงเลยนะปอม
ครับ พอใช้ได้ใช่ไหมครับ
อุ้ย เลอะแล้ว
พอใช้ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช้ได้ดีเลยแหละแล้วบอกได้เลยทุกคนค่ะว่าร้านนี้พ่อค้าแบบมีแต่งานดีๆเออ
เดินไปดูด้านในได้นะครับเอวดีทุกคนนะครับ
เนี่ย
แต่พ่อค้าช่วงนี้เอวไม่ค่อยดีนะครับ
เพราะว่าไม่มีแรงใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นผอมลงตั้งเยอะพ่อค้าน้ำหนักลดไปสี่กิโลนะทุกคนค่ะเห็นแล้วแบบว่าเหนื่อยแทนเพราะว่าตัวเองก็เคยทำร้านมาก่อนรู้สึกว่างานประจำเราก็มีงานรีวิวเราก็มีแล้วเรามานั่งขายของอีกคือมันเหนื่อยแต่เข้าใจแหละหนึ่งคือชอบสองคือใจรักสามคืออยากรวยอยากมีตังค์อ่ะไม่อยากรวยจะมาขายทำไมใช่ไหม
ใช่ ใช่และอยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคนกินของอร่อยด้วย
อ่าและที่สำคัญอยากให้สาวๆได้กินของอร่อยอร่อยอยู่ในเมืองกาญนะคะมาถ้าไม่มาร้านก๋วยเตี๋ยวผัวเก่าบอกได้เลยว่ามาไม่ถึงเมืองกาญแน่นอนค่ะทุกคนค่ะพนักงานมีกี่คนนี่
ใช่ หกเจ็ดคนครับ
หกเจ็ดคนมีแต่เพื่อนๆกันทีมงานทำด้วยกัน
ใช่ คัดคัดหน้าตามาหมดแล้ว
อ่าแล้วใครหล่อสุด
ผมครับ
อ๋อ <laughs> แย่งกันละหนึ่ง
นี่ครับดูได้เลยครับ
อ่าทุกคนอ๋อถอดหน้าได้ไหมคะขออนุญาตนิดนึงค่ะเออปากันไปเลยหนึ่งสองสามสี่เลือกเบอร์อะไรพิมพ์มา
เอาหมด
<laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะไม่รบกวนน้องแล้วเดี๋ยวไอ้ขออนุญาตกินต่ออีกชามหนึ่งเพราะว่ายังไม่อิ่มเลยยังไม่ครึ่งท้องเลยค่ะ
เพราะว่าท้องเรา
เพราะว่าท้องเราปัง กินช้างได้เป็นตัว สำหรับอันนี้ก็คือไอ้ปรุงเครื่องปรุงแต่ไม่ได้ปรุงเยอะนะทุกคนปรุงแบบว่าให้มันมีรสชาติแบบเพิ่มเติมความแซ่บนะขอชิมน้ำซุปก่อน โอ้ย ยิ่งปรุงยิ่งอร่อยทุกคนอันนี้ไม่ได้อวยบวกพริกเข้าไปมีความเผ็ดมันปังนะอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆเดี๋ยวจะมาหาว่าไอ้ขี้โม้ขี้คุยมาอวยยศเพราะว่าผู้ชายเยอะไม่ได้ไม่ได้ กรอบอร่อย ลูกชิ้นต้องกินฟรีสองลูก ฉันตกใจเสื้อตากล้อง งั้นมองขึ้นไปอ้าวใครมามองครับ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะสำหรับใครที่อยากให้ไอไปรีวิวร้านไหนที่ไหนสามารถคอมเมนต์บอกไอได้เลยนะคะถ้าไปได้ก็คือไปช่วงนี้น่าจะอยู่ในมาตรการอยู่ไปได้เท่าที่ได้เนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย